สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาให้ทุกคนนะครับมาชมวิธีการฟักไข่ตั๊กแตนนะครับ หลังจากที่ผมเก็บไข่รอบเดียวนะครับ รอบนี้ได้ประมาณ 3 ขีดนะครับนี่หักค่ากล้องออกอาจจะเหลืออยู่ประมาณ 3 ขีด ซึ่งผมก็จะบ่ขายไข่นะครับ ผมก็จะฟักต่อเลยนะครับไข่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ วิธีการอบไข่ฟักไข่ก็ง่ายๆนะครับ ผมก็จะเอากล่องโฟมแบบนี้เลยนะครับ พื้นเขาก็จะเอาทรายนะครับทรายละเอียดที่ว่าร่อนนะครับ เอาทับให้มันแน่นๆนะครับ ผม เนี่ยแล้วก็พรมน้ำจักหน่อยให้มันมีความชื้นนะครับให้ทรายมีความชื้นจักหน่อย ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาไข่เนี่ยมาเรียงกันเลยนะครับเรียงไว้ในกล่องโฟมนะครับ ผมเรียงให้มันเต็มพื้นที่นะครับค่อยเอาขุยมะพร้าวพรมไปทีนึง ผมจะฟักหมดเลยนะครับ3 ขีดเนี่ยฟักใส่กล่องโฟมแบบนี้เลย แล้วเราก็จะเลี้ยงไข่แบบนี้นะครับ ประมาณ3 ขีดนะครับที่ว่าผมฟักไว้ เลี้ยงไว้แบบนี้เลย ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมน้ำผมแล้วก็ผมน้ำให้นึงครับให้มันมีความชื้นจักหน่อย นะครับ การอบไข่ก็รักษาแค่ความชื้นนะครับอย่าให้แห้งเกินไปอย่าให้ชื้นเกินไป หลังจากเราเลี้ยงไข่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอา ขุยมะพร้าวนะครับเนี่ยขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับโปกหนาไว้ โปกหนาไปเลยนะครับ โปกหนาไว้เลย โปกบางๆนะครับไม่ต้องไปตบนะครับโปกไว้ให้มัน ปิดสนิทเลยนะครับเนี่ยประมาณนี้ กะว่าบ่ให้มันเห็นไข่ นะฮะ ประมาณนี้พอดีเลยนะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ การอบไข่ตั๊กแตน แล้วก็เฮาก็พรมน้ำไว้อีกนะครับพรมน้ำให้มันมีความชื้น สักหน่อยนะครับ นี่คือเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ ข้างล่างจะเป็นพื้นทรายแล้วก็ พรมน้ำจักหน่อยใส่เลี้ยงไข่ตั๊กแตนแล้วก็ปกด้วยขุยมะพร้าวแล้วก็ปิดฝากล่องให้สนิทเลยนะครับ แล้วก็ เฮาก็ทยอยเบิ้งนะครับ ทุกมื้อนะครับ มาคอยเปิดฝาเบิ้งว่าขุยมะพร้าวแห้งบ่นะครับคันมันแห้งเฮาก็พรมน้ำนะครับ นับจากมื้อเฮาเอาไข่มาไว้น่ะไป10 ถึง 15 มื้อนะครับ มันก็จะแตกตัวเฮาค่อย มาเปิดฝาโฟมนะครับ ผมก็จะเอามาตั้งไว้ในคอกเลยนะครับ เอามาตั้งไว้คอกเลย เนี่ยมันจะโดนแดดนะครับ ตอนเช้าแบบนี้นะครับ มันก็จะกองโฟมผมก็จะโดนแดด พอมันมีแดดนะครับ มันก็จะ อบเอาในกองโฟมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอบนะครับ มันก็จะฟักเร็วนะครับ ผมแบบนี้นะครับลอยปรับใส่กันเบิ้งสำหรับผู้ใดที่ว่าเขามาเลี้ยงตั๊กแตนไหมรอบนี้ก็ขายได้ประมาณ ผมลงรอบที่แล้วผมลงไข่ไป3 ขีดด้วยกันนะครับ ผมก็จะเก็บแบบนี้ตลอดนะครับ เก็บรอบเดียวได้ประมาณนี้3 ขีด ขายได้รอบนึงก็อยู่ประมาณเกือบ 2,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับแล้วก็รวมขายไข่พร้อมนะครับ แบ่งขายไข่ไปขีดนึงนะครับ รอบละ 2,000 หมุนเวียนกันไปหมุนเวียนกันไปนะครับ พอได้ใส่ใจ ในรอบของมันนะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้มือใหม่เลี้ยงตั๊กแตนทุกคนนะครับหวังว่าผู้ใดที่เห็นคลิปนี้อยู่นะครับมีประโยชน์ก็กดเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านสวนณัชชานาเทียไว้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ